ให้เสียงพากย์โดยเอลเฟนไว้
เออ
ไป ไปเร็ว
ไม่มีที่ซ่อนแล้วปีเตอร์ คนพวกนี้กำลังหลงทาง ฉันช่วยพวกเขาได้ รักษาเขาได้ อย่าเปลืองแรงอยู่ฉันเลยปีเตอร์
แกคิดมากไปแล้วด็อก หยุดเถอะนี่มันไม่ใช่คุณเลย มาคุยกันดีกว่า ด็อก โอ้ตายละ แน่ใจนะว่าคุณไม่อยากคุยแน่เอานี่ ด็อก อย่า บังคับให้ผมต้อง ทำร้ายคุณ ยี่ทุเรศเป็นบ้า
เกวน เอ๊ะ
ฉันจะโยนเธอไปข้างนอกหน้าต่างนะ
อะไรนะ
โอ้โอ้แย่ละสิแถวนี้มีคนนิสัยไม่ดีอยู่